เมื่อผมให้คนไม่เคยดู Berserk พูดถึง Griffith
ดีค่ะ พี่ชื่อไมค์
มาจากช่องอะไรครับ
พี่มายา Official จากอดีต OS นี้
นะครับ รู้จักตัวละครชื่อ Griffith ไหมพี่
รู้ผมขาว
อยากรู้ในมุมมองคนไม่เคยดูเนี่ย คิดว่าเขาเป็นคนยังไง
พี่คิดว่าหน้าเขาดูเป็นคนดี หน้าเขาดูเป็นคนดีหลอกถามอะไรวะเนี่ย Berserk ก็ส่วนใหญ่ตัวละครมันจะหน้าตาดูดุดันเขาออกแบบว่าคนนี้มาดูสวยดูสะพรั่งดู fabulous พี่คิดว่าเขาน่าจะประสบความสำเร็จในชีวิต
โอเคครับ ขอบมากครับพี่
โคตรเท่กูนึกว่ามันเป็นอัศวินอะที่แบบเป็นหัวหน้าอัศวินอะถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้แม่งมีอัศวินนะไอ้เหี้ยนี่คือหัวหน้าแล้วแบบว่าผู้ประดึงความยุติธรรมอะ
คิดว่าเป็นตัวดีตัวร้าย
คิดว่าต้องเป็นตัวดีแน่นอน100%
ถ้าตอนที่เวอร์ชั่นผมขาวรู้สึกว่าเออหล่อดูดีหน้าหวานอะแต่ก็แม่งเป็นผู้ชายปะวะอะไรเงี้ยคือหวานเกินอะแล้วรู้สึกว่าแบบคนพูดกันว่าแบบ เหมือนแบบเป็นคนไม่ดีอะแล้วก็วีรกรรมก็ค่อนข้างจะดุดันแล้วก็แซ่บอยากเกิดเป็นแคสกาค่ะ ชีวิตนี้ไม่ต้องเดาไม่ต้องใครก็อยากเกิดเป็นแคสกาทั้งนั้นอะ
มันหล่อนะ มันแบบว่าผมขาวดูแบบ ดูเป๊กเป็นสเปคหนู
เทพบุตร
ใช่ดูหล่อดูแบบ so smart so handsome อ่ะใช้ดาบด้วยดูเป็นแบบอัศวินที่ปกป้องเราได้
เป็นคนดีแต่ว่าแซ่บๆอ่ะ
แล้วแบบ character เขาแบบเป็นยังไง
ก็น่าจะนิ่งเงียบใจกล้าหรอมั้ง
ดูเป็นแบบมีความผู้นำไหม
ใช่มีความเป็นผู้นำแล้วก็คิดล่วงหน้าไปไกลด้วย
เป็นตัวละครที่ดูมีเสน่ห์นะคะ แบบว่าสวยแต่ว่าก็มีความดูร้ายๆแปลกๆบางอย่างอยู่
แล้วคิดว่าแบบเขาเป็นคนนิสัยแบบไหน
น่าจะเป็นพวกตัวละครแนวๆคุณหญิงคุณชายหน่อยแบบว่าชอบดูถูกอะไรคนอื่นหรือเปล่า ประมาณนั้น
น่าสนใจน่าสนใจเพราะแววตาเขาจะมีแบบเหมือนเหยียดๆนิดนึงนะ
ใช่
โอเคครับ คุณคิดยังไงกับตัวละคร Griffith
พี่อ่ะ พูดกันนี้เหรอ